ชาคริตร่วมมอบโชคทองคำ2 ล้านในแคมเปญซองเก่าเลอรสลุ้นเงินล้าน เรียกได้ว่างานนี้แจกหนักแจกจริงให้กับผู้โชคดีค่ะ ที่ส่งซองผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสค่ะ ที่ร่วมแคมเปญซองเก่าเลอรสลุ้นเงินล้านค่ะนำโดยคุณนิกธีรพันธ์ชัยวงศากรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัดค่ะ งานนี้มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์อย่างชาคริตแย้มนามที่มาร่วมจับรางวัลผู้โชคดีค่ะ ที่จะได้รับทองคำมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท โดยจะแบ่งรางวัลออกเป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทค่ะจำนวน 100 รางวัล และทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัลค่ะ โดยทำการไลฟ์สดแจกรางวัลกันค่ะ และสำหรับใครที่พลาดในการร่วมลุ้นครั้งนี้ค่ะ ยังมีครั้งต่อไปค่ะ ให้ได้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งปีค่ะ และรางวัลใหญ่ค่ะ อย่าง Mercedes-Benz อีก 4 คันค่ะ ยังรอคุณผู้ชมกันอยู่ค่ะ มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีกันค่ะ เพียงเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ติดมาบนซองเปล่าก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสค่ะ ซองเก่าค่ะ ส่งมาที่ตู้ปน110ปนจบางปู จังหวัดสมุทรปราการ 10280 ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ได้ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีกันค่ะ
101 รางวัลครับรางวัลวันนี้นะครับรางวัลทองคำนะครับมูลค่า 10,000 บาท 100 รางวัลครับและทองคำนะครับมูลค่า 1 ล้านบาทนะครับ1รางวัลครับผมครับใช่ครับแจกรถเบนซ์รอบต่อไปครับผมครับ10 กว่าล้านครับผมครับก็แสดงความดีใจกับตัวแทนกับผู้ที่ขายของเราด้วยนะครับซึ่งเขาเราไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นตัวแทนที่ได้นะครับทั้งเขาทั้งซื้อทั้งกินแล้วก็ไปขายต่อครับนอกจากจะมีกำไรจากการขายแล้วครับก็ยังได้ลุ้นรางวัลกับเราด้วยครับผมครับ
ครับก็เป็นหน้าที่ในฐานะพรีเซนเตอร์นะครับผมวันนี้ก็มาร่วมสนุกในการจับรางวัล เราก็ลุ้นมาก <laughs> ลุ้นตามไปด้วยลุ้นเหมือนกับว่าเราส่งชื่อเข้ามาเอง นะครับแต่ว่าเราส่งมาแล้วแต่เราจะส่งชิงรถเบนซ์ก็สนุกแล้วก็ยินดีกับลูกค้านะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณนิกบอกว่าไม่น่าเชื่อนะก็เป็นทั้งตัวแทนกินเองด้วย
ใช่
ยังมีได้มีโอกาสมาลุ้นโชคแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ไปด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งนะครับผมเชื่อว่าในครั้งหน้านี้ สองเลยรถต้องพูนขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าแน่นอนเพราะว่าแจกกันอีก4รอบด้วยกัน
ใช่ครับ
รถเบนซ์อีก4คันคันละ2ล้านกว่าบาท
ใช่ฮะ
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมก็นี่แหละครับถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มีลูกค้าที่น่ารักแบบนี้ก็จะมีกิจกรรม
ดีๆอย่างนี้
สนุกๆแบบนี้ใช่มาให้กับลูกค้าอยู่เสมอแน่นอนครับ
ใช่ครับ มียิ่งใหญ่แน่นอนครับเรือรถไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับใช่ครับเร็วๆนี้นะครับเรือรถก็จะมีนะครับ ก๋วยจั๊บยวนนะครับจะมี สองรสชาติด้วยกันนะครับรสชาติดั้งเดิมแล้วก็รสชาติต้มยำครับผมครับแถมยังไม่พอนะครับเรือรถของเรานะครับจะมีแฟรนไชส์ลูกชิ้นนะครับเป็นลูกชิ้นเรือรถนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผมขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับอันนี้คือ แฟรนไชส์ของเรานะครับจะ ผ่อนได้นะครับเราจะไม่เก็บแบบ เป็นก้อนเราไม่เอาครับเราผ่อนครับเราผ่อนให้ผ่อนได้ครับเพื่อว่าใครที่มีเงินไม่พอหรือว่ามีเงินจำกัดนะครับจะได้เข้าถึง แฟรนไชส์ของเราได้ครับผมครับ